สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญ สวยๆนะครับเหรียญห้าบาทนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นั้นนะครับเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนี้จะเจ๋งขนาดไหนนะครับติดอันดับเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเหรียญสองบาทแล้วก็จะเสริมนะครับในคลิปนี้นะครับในคลิปก็จะเอาเหรียญต่างๆนะครับเอาแวบขึ้นให้นะครับพร้อมกับราคาที่เขาประเมินกันนะครับเอาแทรกให้นะครับในคลิปนี้ครบถ้วนไปด้วยข้อมูลของเหรียญทุกชนิดเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั้นรับข้อมูลกันในคลิปนี้ให้ ครบถ้วนนะครับทุกรุ่นทุกปีพศกาก้าพารวยจะแทรกขึ้นให้เป็นภาพนิ่งนะครับจะแทรกขึ้นให้ พร้อมๆกับพูดคุยเรื่องเหรียญทั้งสองรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เอาแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญห้าบาททั้งสองรุ่นสองปีพศนี้กาก้าพารวยนะครับก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้านั่นเองนะครับได้ มีกำลังแรงใจหาข้อมูลต่างๆเอาคลิป มาฝากลุงป้าน้าอานะครับแล้วได้ทำหาเหรียญสวยๆนะครับเอามาฝากทุกๆท่านนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูล จากช่องกาก้านั่นเองนะครับหรือคลิปใหม่ๆมาก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับเอาละวันนี้นะครับกาก้าก็ไปพร้อมกับเหรียญห้าบาททั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับก่อนที่เราจะพูดคุยก็ขอพูดคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ ของเหรียญห้าบาทนั่นเองนะครับ เหรียญกระสาบคิวโบนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับนี่ก็คือชนิดของเหรียญนะครับส่วนประธานด้านหน้านะครับพระประธานด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบาทสมเด็จนะครับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยนั่นเองนะครับ ปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆนี้ก็จะเป็นนะครับก็จะระบุว่าภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับนั่นก็คือข้อมูลด้านหน้านะครับวงขอบนะครับเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับมีความสวยสดงดงามนะครับ ส่วน ขอบนะครับด้านขอบนั้นก็เป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับเป็นเฟืองหยาบ นะครับเราไปข้อมูลด้านหลังกันนะครับส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ ข้อมูลด้านหลังนั้นนะครับกลางเหรียญก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับส่วนข้อมูลด้านบนนั้นก็จะระบุว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดและปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับลงท้ายด้วยหนึ่งใครบอกว่าหนึ่งสามสามหนึ่งนั้นเป็นเลข ไม่เป็นมงคลนะครับใครบอกนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นมงคลมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เลขหนึ่งสามเลยทีเดียวนะครับเราไปส่วนข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับชนิดราคา ห้า บาทนั่นเองนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับส่วนจำนวนที่ผลิตนั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครบอกว่าเลขหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับไม่เป็นมงคลนะครับไม่ใช่แล้วนะครับส่วนปีสี่หนึ่งนะครับส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับส่วนปีสี่หนึ่งนั้นนะครับ ยอด ราคาการประเมินนะครับอยู่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเหรียญ ห้าบาททั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับส่วนที่พี่ๆลุงป้าน้าอาหลายๆท่านนะครับอสอบถามมานะครับว่าเหรียญห้าบาทรุ่นไหนน่าเก็บสะสมนะครับแบบไหนที่บอกว่าผิดปกติและเหรียญสิบบาทแบบไหนที่ผิดปกติหรือเหรียญแบบไหนที่มีความสวยงามนะครับแบบไหนที่มีราคานะครับ กาก้าก็ได้นำข้อมูลต่างๆนะครับเอามาฝากลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับในคลิปนี้นะครับก็ลงไว้ให้แล้วนะครับในคลิปเอาไว้ให้เป็นช่วงๆนะครับก็จะ โชว์แว็บขึ้นมาให้ทุกท่านได้เห็นเป็นข้อมูลนะครับถึงแม้ว่าข้อมูลนั้นจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับเชื่อว่ากาก้าเชื่อว่า พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคงต้องการข้อมูลเป็นราคาการประเมินนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆนะครับต้องการข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของเหรียญหรือว่าเป็นประวัติต่างๆนะครับก็ แจ้งความจำนงไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวกาก้าพารวยจะนำข้อมูลต่างๆนะครับที่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆท่านต้องการรับข้อมูลนะครับเอามาฝากทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทำคลิปมาให้ได้รับได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญชนิดราคา ห้า บาททั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับเอาละนะครับคลิปนี้นะครับกาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ